อ่าโอเคครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmer thailand dot com นะครับ อยู่ในส่วนของ bootstrap สาม นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของการปรับแต่ง Css ด้วยตัวของเราเองนะครับ ก็คือเราจะต้องมาสามารถที่จะเขียน Css ของเราเองได้ หมายถึงว่าเราสามารถที่จะ override style sheet ที่เขาเขียนไว้ได้นะครับ และก็เขียนเพิ่มเติมในรูปแบบของเราได้ด้วยเช่นกันนะครับ โอเคไปเริ่มกันเลยนะครับ ปัญหาที่เราพบก็คือว่าเมื่อเราทำการกำหนด nav bar เป็น fixed top แล้วเนี่ยนะครับ ตัว content ที่ที่มีอยู่มันหายไปนะครับ คือตัวเนี้ยฮะคำว่า to do write content เนี่ย มันหายไปเพราะมันโดนตัวเนี้ยทับอยู่ครับ เราจะทำการไปดึงให้มันออกมา แล้วก็ override นะครับ tag body นะครับ โอเคเอ่อผมจะสร้างไฟล์นะครับ ตัวนี้ผมสร้างอยู่ข้างนอกแล้วกันนะฮะ site root ผมสร้าง new folder นะครับ Css นะครับ อยู่ข้างนอกนะครับ แล้วผมตั้งชื่อสร้างไฟล์อีกไฟล์หนึ่งนะครับแบบ empty file หรือว่าเลือก cascade style sheet นี้ก็ได้นะครับ ตั้งชื่อว่า my style css นะครับ โอเค root display block อันนี้ผมลบออกไปแล้วกันนะครับ ผมจะตั้ง body นะครับ โอเค body แล้วกัน body นี่คืออะไรครับ ก็คือ tag เอช ที เอ็ม แอล tag body ตัวเนี้ย เนี่ย tag เนี้ยฮะ คือ tag body นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ link style sheet เข้ามาที่ที่ที่ไฟล์ index นะครับ ก็ link reference style sheet นะครับ css slash my style css นะครับ โอเค ลิงก์ไปที่ my style ไฟล์นี้นะครับ ก็ดึงเข้ามาละ ดึงเข้ามาในอันนี้ของเราละ พอดึงเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ พอดึงเข้ามาเสร็จปุ๊บนะฮะ เราจะเขียน อะไรใส่เข้าใน body ก็ได้ครับทีนี้ ครับ อย่างเช่นตัวนี้ในที่นี้ผมจะเขียน padding top นะครับ สักเจ็ดสิบ พิกเซลนะครับ คือให้มัน มันย่นลงมาจากข้างบนนี้เจ็ดสิบพิกเซล refresh อ่าไอตัวคอนเทนต์ของเราก็จะโผล่มาละ ครับ โอเคนะฮะ ตัวคอนเทนต์ของเราโผล่มาแล้ว ครับ โอเค ก็เป็นอันว่าได้ละนะครับอืมทีนี้ นี่คือการที่เราจะเขียนเพิ่มนะครับ เราจะเขียนอะไรเพิ่มก็ได้นะครับ ในนี้แล้วก็ อ้างอิงเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปมีผลกับหน้าเว็บไซต์เรานะครับ โอเคนะครับ นี่คือเรื่องเรื่องของการ เขียน Css เพิ่มเติมตาม รูปแบบที่เราต้องการครับ โอเคครับ